กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะมาคุยกันในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะคะว่าการเกิดขึ้นของโอกาสการพัฒนาพื้นที่ในภาคตะวันออกที่เราไปเห็นตัวอย่างกันมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้เราอยู่กับคุณวีรพันธ์ภูลเกตกรรมการผู้จัดการบริษัทไทคอนอินดัสเทรียลคอนเน็กชั่นจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะคุณวีรพันธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อตะกี้เราทั้ง3คนได้ขออนุญาตไปบุกมานะคะที่คลังสินค้าโอ้โหโอโถงใหญ่โตนะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ครับสวยงาม
คะทางศรีราชานั่นเอง
อืม
แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าพูดถึงไทคอนเนี่ยนักลงทุนในมุมของนักลงทุนก่อนอยากจะให้ฉายภาพเอาแบบเราค่อยๆไปเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราอยากให้เห็นว่าตั้งแต่ณปัจจุบันตรงเนี้ยตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงในพื้นที่นั้นและเดี๋ยวอนาคตการเติบโตที่มันมีประเด็นเชิงบวกเข้ามาอย่างเรื่องของการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออก Eastern Economic Corridor ของรัฐบาลที่อยากจะทำในโซนนี้เนี่ยมันจะเป็นอานิสงส์ยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปดีไหมคะพี่อติคะ
ใช่ครับพอดี
อืม
ครับ
ผมเห็นตัว ticker symbol ไทคอนเนี่ย
อ่าอ่า
ไทคอนเองกลุ่มธุรกิจมีธุรกิจด้านไหนบ้างครับ
อืม อืม
ครับ ก็หลักๆเรามี2ธุรกิจนะ อันหนึ่งก็เป็นโรงงานให้เช่า
ค่ะ อืมอืม
อีกอันหนึ่งก็เป็นคลังสินค้าให้เช่า
ค่ะ
นะครับ ทางโรงงานให้เช่าจริงๆเราก็สร้างเฉพาะแต่โรงงานที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
อืม
นะครับ แล้วก็จะเป็นโรงงานมาตรฐานก็คือพร้อมใช้นะครับ ขนาดส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยไซส์ก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ตารางเมตร
อืม
นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก supply chain บริษัทใหญ่ๆ พวกบริษัท multinational firm อย่าง supply ให้ Honda supply ให้ Panasonic นะครับ
อืม
อืม
พวกนั้นนะครับ
อืม
ก็อันนั้นก็จะเป็นธุรกิจโรงงาน และส่วนคลังสินค้าเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่นอกนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ อืม
นะครับ เราก็จะไปซื้อที่ต่างๆที่เราคิดว่าเป็นที่strategic location สำหรับด้านโลจิสติก
อืม
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะติดไฮเวย์ เพราะบ้านเราใช้การขนส่งรถบรรทุกเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็มีอยู่ทั่วนะฮะ ก็มีอยู่
ค่ะ
30 กว่าแห่งปัจจุบันในประเทศไทย
อืม อืมในส่วนของโรงงานกับคลังสินค้าณปัจจุบันสัดส่วนรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ พอๆกัน
พอๆกัน
ครับ
นะคะแต่ว่าสำหรับโรงงานเองเนี่ยก็คือเรารับสร้างโรงงานสำเร็จรูป
อืม
ครับ
ลูกค้าต้องมีที่ ให้เรียบร้อยหรือว่าเราก็หาที่ให้ด้วย
ไม่ฮะ โรงงานเนี่ยเราซื้อที่เองเราสร้างโรงงานเองแล้วก็ให้เขาเช่า
อืม อ๋อให้เขาเช่า
แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาติดตั้งเครื่องจักรเขา
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็จ่ายค่าเช่าเป็นรายเดือน
operate
operate ไป
อื
นะข้อดีก็คือว่าเขาสามารถมาแล้ว
ม
operate ได้เร็ว
ค่ะ
นะครับก็ ภายใน 3 เดือนเนี่ยเริ่มส่งของได้แล้วนะครับแทนที่เขาเข้ามาประเทศไทย
อืม อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ต้องมาหาซื้อที่สร้างโรงงาน
อืม
ส่วนมากใช้เวลาอย่างน้อยก็ปีครึ่ง
อื
นะ
มแต่อันนี้ shortcut ไป
ก็จะย่นเวลา shortcut
ภายใน3-4เดือนสามารถดำเนินการผลิต
ใช่ ใช่ครับผลิตได้เลย
ได้เนี่ยนะคะหลักๆแล้วตอนนี้มีอยู่ที่ไหนบ้างที่เรา
อืม
สร้างโรงงานให้เช่า
ก็ ทางเหนือก็จะคือจริงๆมีเกือบทุกนิคมนะ
ค่ะ
ที่ใหญ่ๆก็หลักๆทางเหนือก็จะมีโรจนะไฮเทค
อ่า ค่ะอืม
บางปะอินแล้วก็นวนคร
อืม อืม
<coughs> นะครับแล้วส่วน พอจากทางเหนือมาก็ไปทางตะวันออก
ค่ะ
นะครับตะวันออกก็มีตั้งแต่อมตะนครอมตะซิตี้ปิ่นทอง
อืม อืม อืม
1 2 3 4มีหมดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
นิคมแหลมฉบัง
อ่า
นะครับของอันนั้นของรัฐบาลในเหมราชก็มีนะครับ
ค่ะอื ม
ก็
จริงๆก็พูดถึงเห็นภาพนี้ก็คือเรียกว่าครอบคลุมนิคมอุตสาหกรรมเกือบทั่วประเทศถ้าพูดง่ายๆก็จะ
ใช่ ใช่
ครับ
เห็น flow เห็นการเคลื่อนย้ายของนักลงทุนแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะฮะ
อืม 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 อืมอืม
ครับ
ก็เลยอยากจะเรียนถามต่อไปเลยว่าจริงๆก็ผ่านมา6เดือนแล้วในแง่ของการเห็นผลประกอบการนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรียนถามคุณวีรพันธ์ว่าจริงๆปีนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคาดไหมฮะ
ปีจริงๆตอนนี้ถ้าทางด้านโรงงานเนี่ยค่อนข้างจะ คือที่ผ่านมาถ้าต้นปีก็ไม่ค่อย คือยัง slow อยู่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเรียกว่ายังช้าๆอยู่เพราะว่าความต้องการของการกำลังการผลิตทั่วโลกคงอาจจะยังไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเท่า
อืม
ใช่ใช่
ไหร่ แต่พอมาครึ่งปีหลังเนี่ยเราเห็นว่ามัน มีการเคลื่อนย้ายนะครับจากประเทศจีน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับจะมีทั้งบริษัทญี่ปุ่นเองบริษัทจีนเองบริษัทไต้หวันก็ เลือกที่จะย้ายจากจีนมาอยู่ไทย
อืมอืม
นะครับก็จริงๆเขาเลือกเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือ2ประเทศ
อืม
ค่ะ
ก็คือไทยและอินโดนีเซีย
อืม
ครับ
อินโดนีเซียนี่ส่วนใหญ่ก็จะเพื่อขายในประเทศอินโดนีเซียแล้วก็
อืม
อืม
ไทยเนี่ยก็อาจจะขายในอาเซียน
อืม
อาเซียน AEC
AEC นะครับ
อืมอืม
อืม
แต่หลักๆก็คือลูกค้าใหญ่ๆในจีนก็มองว่าประเทศจีนปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะเมืองหัวเมืองใหญ่ๆของเขาอย่างเซินเจิ้นหรือใกล้ๆเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีโรงงานการผลิตเยอะเนี่ยนะ มีต้นทุนการผลิตที่แพง
ค่ะ
อืม
นะครับมีภาษีก็แพงกว่าเรา
อืม
ปัจจุบันค่าแรงก็แพงกว่าเรา
ครับ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ต้นทุนต่างๆแพงกว่าเราหมด
อืม
อ
ครับ
ก็เลยืเริ่มเหมือนกับว่าย้ายมา
ม อ
อืมกลายืเป็นว่าเราตอนนี้มีต้นทุนในแง่ของการประกอบการเนี่ยถูกกว่าเมือง
ม อืม
ครับ
จีนแล้วซึ่งในอดีตนี่เราจะได้ยินว่าจีนนี่ถูก
ถูกกว่าจีน ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ถูกแล้วแปลว่า
อืม
ใช่ครับ
ความสามารถในการแข่งขันเราดีขึ้น
เอ่อ
ในเซนส์ของราคา
ครับ
อันนี้ถูกต้องไหมฮะหรือว่ามีเรื่องอื่นไหมฮะที่เป็นเรื่องความสามารถในการแข่งขันของเรา
ครับ ก็ คือก็ผมว่าในเซนส์ใช่ราคาก็คือความสามารถการแข่งขันเราดีขึ้น
อืม
อืม
ผมไม่รู้ว่ามันดีสำหรับคนของเรานะเพราะว่าค่าแรงคนเขาเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆแต่ค่าแรงคนเราไม่ค่อยไม่
อืม
ถ้าเทียบกับเขาอาจจะขึ้น
<laughs> อ่าอ่า
อา
ช้ากว่า
อ่า
อ
คือ
ครับผม
า
inflation เราเนี่ยช้ากว่าจีน
ค่ะ
ครับ
จีนจะเห็นว่าปีหนึ่งอาจจะอัตราเงินเฟ้อ
อืม
อืม
7% 10%
อืม
อืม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 
อะไรก็มีนะฮะก็เพราะฉะนั้น ไม่กี่ปีมันก็ แซงหน้าเราไปเยอะ
อื
อ
ครับ
ม
าคือโดยเชิงคุณภาพชีวิตแล้วมันก็ต้องมาดูด้วยว่า
ครับ
แล้วของเราเนี่ยมันทำให้บุคลากรของเรามันพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มเติมได้ด้วยหรือเปล่า
ใช่
อันนี้
อืม
ครับ
คือสิ่งที่คุณวีรพันธ์พยายามบอกให้เราต้องมองให้ครบลูปด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะคะแต่นั่นคือ
อืม
flow ที่มันเข้ามาย้ายฐานจากจีนเข้ามาเมืองไทยอันนี้เราเริ่มเห็นเยอะ
อืม
ครับ
ชัดเจนมากขึ้นในปีนี้แต่แอบได้ยินข่าวเหมือนกันว่ามันก็มีโรงงานผลิตบางส่วนเหมือนกันที่ย้ายฐานจากเราออกไปที่อื่นอย่างออกไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม
ครับ
flow out ตรงเนี้ยเราเห็นมากขึ้นไหมคะในปีนี้
อันนั้นก็มีครับสำหรับของเราเนี่ยก็เหมือนกันเราก็เห็นส่วนใหญ่จะเป็น
อืม ค่ะ
sector ทางด้าน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับซึ่งใช้แรงงานเยอะๆนะครับจะย้ายไปอยู่เวียดนามบ้างหรือว่าบางทีอย่าง
ค่ะ อืม
บริษัทญี่ปุ่นบางรายเนี่ยเขาผลิตชิ้นส่วน บางชิ้นส่วนที่ชายแดนไทยนะอย่างที่ลาวเงี้ยสุวรรณเขตแล้วก็ส่งกลับมา
ค่ะ อืม อืม
ผลิตเป็น finish product ที่ประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะฮะสาเหตุที่เขาต้องไปทำที่ลาวเพราะว่า ใช้แรงงานเยอะ
อืมอืม
อืม
นะครับก็พวกนี้ก็จะย้ายออกจากของเราเนี่ยก็มี คนที่ย้ายเข้าคืออิเล็กทรอนิกส์ที่จะอยู่ของเรา
ค่ะ
sector จะอยู่ด้านตอนเหนือของ
อา
กรุงเทพแถวแถวด้านอยุธยาเป็นหลัก
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็มีเนี่ยคนย้ายเข้าย้ายออก
อืม
อืม
ย้ายเข้าในส่วนมากไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์แล้วหลังๆจะเป็นพวก
ค่ะ
sector อาหารพวก
อา
packaging หรือพวกชิ้นส่วนของเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ซึ่งต้องการใช้น้ำเยอะๆอาจจะไปทางนั้น
อา อา
อืม
นะฮะแล้วก็ อันนั้นก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
ที่ จริงๆปัญหาอีกปัญหาคือผมว่าอาจจะไม่ใช่ประเทศไทยนะ
อืม
เป็นที่ว่าอย่างซัมซุงเนี่ยไปผลิตเวียดนามซะเยอะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ โทรศัพท์มือถือเนี่ยปัจจุบันสามารถทดแทนหลายๆธุรกิจ
ค่ะ อืม
ที่ ผลิตอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
อย่างเช่นบริษัทญี่ปุ่นอะไรแล้วผลิตกล้องเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ผมไปเที่ยวไม่เคยถือกล้องเลย
อืมถูก
ใช้
อืม
ต้อง
แต่มือถือถ่ายรูป
ค่ะ
นะฮะหรือส่งแฟกซ์เนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้เราก็ใช้มือถือถ่ายรูปแล้วก็
อืม
อา
ส่งไปแทนที่จะส่งแฟกซ์
อา อา
นะฮะมันก็ไม่ได้ใช้
อืม
ค่ะ
นะพวกนี้ก็จะเริ่มลดกำลังการผลิตลงเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีคนย้าย
อืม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  อ๋ออันนี้
อืม
ไป
น่าจะเป็นตัวแทนในการที่จะทำให้เรามองเห็นภาพใหญ่ของโครงสร้างการผลิตในบ้านเรานะคะว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม เราเห็นเรียกว่าอะไรอะวัฏจักรของเทคโนโลยีด้วย
ใช่
ว่าถูกเรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะทดแทน
ค่ะ
ครับ
นะจากเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไป
อืม อา
อ่า
อะไรที่เป็นเทคโนโลยีเก่าๆก็จะอยู่ไม่ได้แล้วต้อง
ใช่
อืม
เปลี่ยนไป
แต่ทีนี้อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าเรามองแบบนี้ค่ะพี่อติว่าถ้าเราเน็ตกันแล้วเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่มันใช้แรงงานเยอะๆแล้วมันย้ายออกจากฐานการผลิตบ้านเราเนี่ยกับส่วนใหม่ๆที่เข้ามาที่มันอย่างเช่นจากจีนเข้ามาเป็นต้นหรืออุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามามากขึ้นเป็นต้นเนี่ยในมุมของผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานแล้วก็การให้บริการด้านนี้อย่างไทคอนเนี่ย
อืม
อันไหนมันคุ้มกว่ากันคะสรุปแล้วเน็ตออกไปเนี่ยมันกลายเป็นการเติบโตเชิงบวกสำหรับเศรษฐกิจประเทศหรือเปล่าหรือว่าบ้านเรามันกำลังต้องการการพัฒนาอะไรที่ดึงดูดมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าคะ
เอ่ จริงๆผมก็ว่าส่วนที่ใช้แรงงานมันจำเป็นต้องไปนะเพราะว่าบ้านเราจริงๆหาแรงงานไม่ได้ผมไปดูที่อย่างฮานอยเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ซัมซุงเนี่ยจ้างคนตั้ง 2-3 แสนคนเงี้ย
ค่ะ
บ้านเราไปสมมติไปนิคมโรจนะก็มีคนอย่างมากกว่าแสนคนทั้งนิคมเลยอันนี้บริษัทเดียวนะ
อืมอืม อืมอืมอืม เออเออ
อย่างนั้นนะครับคือหาคนไม่ได้
ค่ะ
ยังไงก็ต้องไปอยู่ทางนู้น
อืม
ค่ะ
นะซึ่ง
อืม
อันนั้นผมว่าบ้านเราต้องไปทำพวกเหมือนกับ value added high end high tech ขึ้น
อาอืม ค่ะ
อืม
อิเล็กทรอนิกส์บ้านเราก็จะเป็นพวกอะไรที่ มีคล้ายๆว่าเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
แต่ยังโชคดีที่ว่าแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถืออย่าง Apple เนี่ยนะ
ค่ะ
80% ของชิ้นส่วนนี้ผลิตโดยคนบริษัทญี่ปุ่น
อืมอืม
นะฮะซึ่งก็สามารถผลิตในบ้านเราได้พวกนั้น
ค่ะ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่อยากให้พี่ป๋องถามก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านตรงเนี้ย
ครับ
มันจะส่งผลกระทบอย่างไรกันบ้างในมุมของผู้ประกอบการพี่ป๋อง่ว่ายังไง
ใชๆเพราะว่าเราทราบแล้วว่ามีการเปลี่ยนอุตสาหกรรมแต่ว่าตัวผู้ประกอบการเองอะครับเราได้ประโยชน์ไหมครับว่าอุตสาหกรรมอาจจะมีเทคโนโลยีสูงขึ้น
อืม อืม
เข้ามาอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานออกไป
อืม อืม
ภาพตรงนี้เราจะเน็ตๆแล้วจะเป็นยังไงครับ
ครับก็คือถ้าดูปัจจุบันเนี่ยเราอาจสำหรับไทคอนเองอาจจะยังไม่ค่อยได้อะไรเพิ่มขึ้นนะเพราะว่า
อืม
ก็ค่าของเราก็เป็นค่าเช่า
ครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆเขาถ้าเกิดเขาไฮเทคขึ้นเขาก็อาจจะไปมีการ สร้างภายในที่อาจจะมีการลงทุนที่มากขึ้นในอาคารของเรา
ครับ
นะฮะจริงๆทางนั้นก็คือว่าก็ทำให้เขาอยู่ได้ยาวขึ้น
ครับ
อืม
เพราะเขามีการลงทุนมากขึ้น
อืมอืม
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างอื่นแล้วเรื่องค่าเช่าอะไรก็คงคล้ายๆเดิมนะปัจจุบันนี้
อืม
อืม
ก็คงยังไม่ได้ปรับอะไรมาก
อืม
สูงขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
แต่สำหรับประเทศเองเนี่ยผมว่าน่าจะดีขึ้นถ้าเป็นไฮเทคมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าการส่งออกก็น่าจะมี value added ที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรที่กลับมาในประเทศมากขึ้น
อืม
อืม
แน่นอนค่ะว่าถ้าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยในแต่ละ
ครับ
sub-sector เองมันก็จะมีพื้นที่ในการที่จะขยายตัวได้ดีมากเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาอย่างการเกิดขึ้นของเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออกซึ่งต้องบอกว่าอย่างไทคอนเองเนี่ยคลังสินค้าที่บอกว่ากระจายกันไปอยู่หลากหลายที่ส่วนใหญ่ๆก็อยู่ในภาคตะวันออกด้วย
ใช่ครับ
นะคะซึ่งการไปจัดตั้งคลังสินค้าที่ภาคตะวันออกตรงนี้เนี่ยทางไทคอนเล็งเห็นโอกาสอย่างไรและถ้าเกิดขึ้นได้จริงภาพของพื้นที่ในภาคตะวันออกจะเปลี่ยนแปลงไปในมิติไหนยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณวีรพันธ์มาฉายภาพให้ฟังกันต่อในสัปดาห์หน้าแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราไปพักเบรกแป๊บหนึ่งไปดูอะไรดีๆที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนกันค่ะ